สวัสดีตอนเช้าค่ะตอนนี้เรากำลังกินข้าวอยู่เลยนะคะวันนี้เราซื้อเราทำข้าวเนาะเราซื้อชิคเก้นนะคะชิคเก้นวิงโอ้ไม่ใช่ชิคเก้นเบรส Try the sauce Try the sauce มา Spicy <c oughs> Yeah That's um barbecue แล้วอันนี้น้ำเปล่ง นำิกจากบ้านค่ะ I didn't I didn't put lemon in there y e a because yeah it's no lemon ไม่มีมะนาว Yes oh I eat Lucas yeah but give me give me two chicken then two chicken because I buy I told the guy I want 10 and he said 10 it come out 29 dollar yeah. okay and if you buy 12 it's 25 dollar just buy the 10 then what thing, what you think huh how much you you're supposed to buy huh Wh which one you want to buy you want 12 25 dollar or you want 10 for 29 dollars 12 just say uh, just get the 12 or just get the 10 then <laughs> No, I the $12. Mommy, mommy, mommy. What do you, you think? What do you think? Yeah, which one's cheaper? That's why I'm asking you. They say they sell 12 piece for $25, okay? And they say 10 piece for $29.99. I choose 10. You do 10 for the $29.99? 12. 12. I mean, 12. Yeah, the 12, because the 12 is what? Because it is cheaper. cheaper. Just $4 cheaper. $4, $4 cheaper. <laughs> $4 cheaper. <laughs> yeah. Yes. I said, you dumb. Oh, because she's just six years. She didn't know. Mommy. She really, really, really knows how to talk to 100. She knows how to count to 100? Mm -hmm. Yeah, <laughs> You learn that in kindergarten. I know, but you don't That's know. How you learn geometry. geometry. You don't know the nonsense. price yet. Yeah. I hate mm. geometry. Geometry is cool. 12อันอ่าตอนแรกสั่งเขาไป10อันนะสิอัน29่สิบาดอนกับ90เซนนะคะอันนี้คือยังไม่ได้ plus tax เนอะแล้วก็ไปไปมามานะอ่าผู้ชายนั้นก็ใจดีนะผู้ชายนั้นก็บอกว่าเออทำไมไม่เอาสักสิบสไปเลยล่ะเพราะว่าราคามันถูกกว่าเห็นไหคะ r i you are r i n g ดังนั้น ผู้ชายนั้นก็เ,เอา1 2อันให้ในราคา25ดอนกับ50เซ็นเซนะคะ <c oughs> ก็เลยราคาก็เลยถูกกว่านะคะยิ้มเอาไว้นั่นก็คืออีกเหตุผลหนึ่ง <c oughs> ที่เราจะได้ราคาถูกๆนะคะความการยิ้มเอาไว้ <c oughs> นะ ห <laughs> น้าก็ไม่ได้แตง่งด้าดําปากก็แตกอีกโอ้ตายแล้วเรานะคะ <c oughs> อยู่บ้านก็แตกมานี่ก็แตก <c oughs> นูดูลายแตกการแตกของมันแตกแบบมีรถมีแบบมีกราฟิกมากนึงนี่เป็นรอยต่อเลยต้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 นี่คินแสดงว่าปากเราผ <c oughs> อมมานะคะ <c oughs> <c oughs> <笑><笑><笑>ก็เลยบอกบอกลูกสาวเขาว่า ไอเราเดินเนี่ยเดินกันอันน่ะแดดหรือว่าลมเนาะเข้ามาถูกที่ไหนไม่ถูกถูกปากก่อนมามี่เองจะจงโกรถูกปากของเราก่อนปากเราก็เลยแตกนั่นคืออ่าพูดเองนะไม่ไม่ใช่ไม่ตรงตามเทคนิคของมันหรอกนะแตกอีกแล้วนะคะปากแตกอีกแล้วนะคะแตกตลอดนะ แต่เราก็ยังโอเคอยู่นะห mm. น้าก็ยังไม่สวยโอเคค่ะ <laughs> okay, มากินข้าวด้วยกันนะคะพอดีรถมันเสียคนที่เราไปเช่าไม่ใจดีเลยนะสามีไปเช่าไม่ได้ตรวจด,ดูนะจริงๆเราต้องตรวจด,ดูตรวจด,ดูข้อควรระวังในการเช่ารถนะเราต้องตรวจ เพราะว่ารถนี้มันใหญ่นะ้วก็มันแพงด้วยนะเขาชาดเป็นไมลเนาะแล้วเราได้รถมานะฮะแทงมันรั่วแทงรั่วนะก็ใส่น้ําไปสองรอบแล้วน้ําก็แบบออกหมดก็คือตอนเราขับรถไปนะ่ะน้ําออกหมดเราก็ไม่รู้เนาะแต่ตอนนี้คือเราจอดนานจอดนานแล้วก็เลยรู้ว่าโอ้ทำไมน้ําออกมาเยอะจังไปดูปุ๊บนะไอแทงมันรั่วแล้วแถมท่อแทงนั่นนะ่ะมันก็หักไปเรียบร้อยละเห็นนะ อันนี้คือข้อควรระวังในการอที่เราต้องตรวจด,ดูนะ,ะเราไม่ได้ตรวจด,ดูนะมาถึงเนี่ยเราอยู่ตอนนี้เราอยู่อ่าวิชีเนี่ยโอใช่ไหมจอรเจียเราอยู่จอนเจียแล้วเพิ่งเห็นว่าแทงน้ํามันรั่วนะเพราะเพราะเรามาสองเราตลอทางเนี่ยเราก็เติมน้ำน้ําก็หายเติมน้ําน้ําก็หายแต่ตอนนี้คือเรามามาจอดเราคือแบบจอดนานเนี่ยก็เลยเห็นนะคะ คอควรระวังจริงๆนะโมสาระเช่ารถมาแพงๆนะเช่ารถมันแพงแพงแต่ห้องน้ํายังใช้ไม่ได้นะคะเสียเวลามากเลยนะคะสามีก็โมโหโมโหเพราะตอนแรกนี้เช่าอีกคันหนึ่งเราสงสัยคันนั้นเขาให้คนอื่นเช่าหรือว่าไงไม่รู้นะหรือว่าคัสเตอร์มันอยากหลอกเราก็ไม่รู้นะเขาก็เลยแบบเขาก็เลยอ่า บอกสามีว่าเออตัวนี้ถูกกว่านะถูกกว่าเพราะมันอยู่อีก,อกที่หนึ่งแต่แล้สามีนี่ว่าแบบจะเอาไปเอาที่เดิมแต่ว่าเขาไปส่งที่อื่นไงเราเขาเราก็ไม่มีเวลาไปเนาะเราก็เลยบอกเขาเแล้วเขาบอกว่าลดร,ราคาหกร้อยดอลให้นะหกอดหกร้อยดอลให้ผลลดราคาให้ปุ๊บนะโอ้เว้ยลดไม่ดีนะคะลดไม่ดีเลยนะ